สวัสดีครับ Answer Tarot พามู EP นี้นะครับ ผมนะอยู่ที่วัดลำบัวลอยนะครับอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก หลังจากที่ผมไปถ่ายพามูเส้นทางมังกรที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยเดินทางจะกลับนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณก่อนนะมันมีชื่อมันมีเสียงคำว่าลำบัวลอยเข้ามาในความคิดเราเข้ามาถึง3ครั้ง เราก็เลยทำการ ดู GPS เนอะแล้วก็ดูว่าวัดนี้อยู่ไกลจากสุพรรณเท่าไหร่นะครับระยะทางประมาณ100กว่าโลนะเราก็เลยทำการเสี่ยงทายว่าถ้ามีลูกดวงหรือคนที่มาทำบุญเนี่ยร่วมค่าเดินทางหรือร่วมปัจจัยมาเนี่ยถึงจำนวนหนึ่งที่ตั้งใจไว้เนี่ยจะเดินทางมา ซึ่งณตอนนั้นนะครับจำนวนที่มาร่วมทำบุญยังไม่ถึงยอดที่เราตั้งใจ แต่ความรู้สึกของเราคือเราอยากมาวัดนี้ เราก็เลยเดินทางมาตัดสินใจมากับทีมงานแล้วก็เดินทางมาต่อแบบฉุลหุเลยนะครับวัดลำบัวลอยแห่งนี้นะครับเดิมเนี่ยเป็นวัดร้างเนาะปล่อยให้รกร้างเหลือกุฏิเพียงหลังเดียวนะครับหลวงพ่อสนิทเนี่ยครับยสิทธโรเนี่ยท่านเดินทางมาที่วัดแล้วก็ทำการพัฒนาวัดนะครับต่อมาให้วัดเจริญรุ่งเรืองการพัฒนาวัดของหลวงพ่อเนี่ยนะครับเป็นการที่ท่านทำวัตถุมงคลจากวิชาความรู้ให้ท่านไปศึกษาหาความรู้มาเพื่อนำพาทรัพย์นะครับมาพัฒนาวัดต่อไปซึ่งเป็นหลักคิดของพระเกจิรุ่นเก่าๆรุ่นก่อนทุกๆวัดที่เราได้ไปมาด้วยวิชาความรู้ที่หลวงพ่อสนิทท่านมีนะครับท่านรักษาญาติโยมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรคทางธรรมชาตินะครับหรือว่าโรคทางคุณไสยถอนของต่างๆเนี่ยท่านมีวิชาความรู้เรื่องนี้เก่งมากๆเลยท่านไปร่ำเรียนวิชานี้มาจากใครนะครับแล้วท่านหาความรู้นี้จากตรงไหนมีวัตถุมงคลอะไรที่เข้มขลังและมีพุทธคุณด้านใดเราไปชมด้านในคลิปกันต่อเลยครับไปครับ สำหรับพระบรมสารีริกธาตุนะครับในศาลากลางน้ำเนาะที่อยู่ที่วัดลำบัวลอยแห่งนี้นะครับได้รับมาจากเจ้าอาวาสวัดเสมียนนารีซึ่งเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่มาจากประเทศศรีลังกาดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะเดินทางไปไหว้พระด้านในใครที่เดินทางมาวัดนี้ ให้เดินทางมาไหว้พระบรมสารีริกธาตุเป็นเอกก่อนนะครับ มาวัดลำบัวลอยแห่งนี้จุดแรกที่ต้องมากราบสักการะก็คือพระประธานในพระอุโบสถปางสะดุ้งมารนะครับไปกราบไหว้ขอพรพระประธานกันก่อนนะครับ ครับสำหรับพระอาจารย์สนิทหรือหลวงพ่อสนิทนะครับมรณภาพนะครับวันที่ 14 มีนาคม 2542 เนาะท่านเสียไปแล้วนะครับจากเราไปแล้วเนี่ย24 ปีนะครับสิริอายุเนี่ย74 ปี 51 พรรษานะครับสรีระสังขารของหลวงปู่นะครับไม่เน่าเปื่อยแล้วก็มีการเก็บเอาไว้แต่ณปัจจุบันเนี่ยได้มีการพระราชทานเพลิงศพไปแล้วนะครับแต่นะครับในการพระราชทานเพลิงครั้งนั้นเนี่ยอัฐิหรือกระดูกของท่านเนี่ยมีสีขาวบริสุทธิ์เหมือนกระดูกของพระโพธิสัตว์นะครับเกศาของท่านที่มีการปลงเก็บไว้เนี่ยได้กลายมาเป็นเส้นของพระธาตุเป็นเม็ดๆขึ้นมานะครับในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ยท่านเป็นพระที่พูดน้อยเป็นวาจาสิทธิ์เพราะว่าถือเรื่องคำพูดสัจจะวาจาเยี่ยงชีวิตของท่านทุกๆคำพูดท่านพูดออกมานะครับลูกศิษย์ลูกหาก็เลยพูดว่าท่านเนี่ยมีวาจาสิทธิ์พูดคำไหนเป็นคำนั้นนะครับท่านก็ได้ทำวัตถุมงคลนะครับจากการร่ำเรียนวิชาของท่านมาเพื่อให้คนที่ได้ถูกกระทำย่ำยีศัตรูหรือคนที่คิดไม่ดีกับตัวเองเนี่ยแต่การนำพามาซึ่งวัตถุชิ้นนี้หรือการวัตถุมงคลชิ้นนี้ท่านไปร่ำเรียนวิชามานะครับวิชาแรกที่ท่านไปเรียนมาเนี่ยก็คือจากหลวงพ่อดำนะครับวัดกุฏิเนาะเป็นต้นฉบับนะครับพระปิดตานะมีพุทธคุณด้านป้องกันพิษยาสั่งและคงกระพันชาตรีนะครับต่อมานะครับท่านไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์เสงนะครับหลวงปู่เสงนะเจ้าอาวาสวัดสันซีนะครับมีศักดิ์เป็นลุงของท่านนะครับร่ำเรียนวิชาจนสามารถสร้างจระเข้โทนเนื้อชินนะครับตะกั่วสีดำและปางนารายณ์อวตารหลังลูกศรนารายณ์หรือเคยได้ยินกันนะครับคือจระเข้รุ่นจันเพนนะที่โด่งดังนะครับมีพิธีพุทธาภิเษกถึง5ปีด้วยกันนะและต่อมาท่านก็ไปเรียนอีกนะครับเรียนแพทย์แผนโบราณจากหลวงพ่อตี่สุริยวงศ์สวัสดีนะครับวัดเท้าอู่ทองปราจีนบุรีนะการเรียนวิชาโบราณการสูญฝีนะครับจากหลวงพ่อทองดำนะครับวัดโคกหม้อจังหวัดนครสวรรค์นะครับจนสามารถรักษาโรคภัยต่างๆได้แล้วก็เอาวิชาความรู้ที่ท่านมีเนี่ยมาปลุกเสกจระเข้โทนตรงนี้เพื่อคนที่โดนกระทำย่ำยีความรู้สึกหรือตัวศัตรูหมู่มารคิดร้ายปองร้ายนะครับเพื่อมอบให้กับคนเหล่านั้นเพราะว่าในสมัยที่หลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่เนี่ยคนมีทุกข์ร้อนเยอะแล้วก็ตกงานเยอะแล้วคนที่ได้จระเข้จากหลวงพ่อไปก็พลิกชีวิตพลิกจากร้ายกลายเป็นดีก็เลยกลายเป็นว่าจระเข้ที่หลวงพ่อทำเป็นแรงเป็นที่ยึดเหนี่ยวของประชาชนตั้งแต่รุ่นนั้นจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีการปลุกเสกจระเข้มีทั้งหมด2ครั้งด้วยกันครั้งแรกเนี่ยเป็นรุ่น3กษัตริย์นะครับมีทั้งหมด500ชุดเนาะท่านทำแจกในงานฌาปนกิจศพของอาจารย์เสงนะครับในวันศพของท่านเนี่ยมีทหารตำรวจมาร่วมงานศพมากมายหลวงพ่อสนิทท่านก็เลยมอบจระเข้ให้นะครับเมื่อวันที่13สิงหาคมนะ2519ต่อมาเนี่ยจระเข้ที่ได้รับไปเนี่ยก็ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคนที่ได้รับไปมีคนมาขอให้ท่านทำพวกพ่อค้าข้าราชการหรือคนที่อยากได้อีกนะครับก็เลยมาขอให้หลวงพ่อท่านทำขึ้นมาใหม่เป็นรุ่นที่2ซึ่งรุ่นนี้ ตั้งใจนำเงินมาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดให้มีความสวยงามมากขึ้นแล้วก็ สร้างเจดีย์กลางน้ำบรรจุพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะครับ รุ่นที่2เนี่ยนะครับเป็นจระเข้ที่สร้างเนี่ยทำก่อนออกทีหลังก็คือหล่อหลอมนะครับตั้งแต่ปี 2516 ถึง 2520 นะครับ พุทธาภิเษกอยู่ในช่วงเข้าพรรษาพอดี 3 เดือนนะครับพอออกพรรษาเนี่ยปลายปี 2520 เนี่ยก็เปิดให้เช่าบูชากันนะครับเป็นรุ่นที่พิเศษกว่ารุ่นแรกเพราะว่าปลุกเสกยาวนานกว่ารุ่นแรกคือปลุกเสกในพรรษา 3 เดือนเลยนะครับสำหรับพุทธคุณจระเข้โทนของหลวงพ่อสนิทเนี่ยอันดับแรกนะครับมหาอำนาจคุ้มครองป้องกันแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆนะคุ้มครองป้องกันภูตผีปีศาจเกรงกลัวนะครับ แก้เสนียดจันไรถอนคุณไสยเสนียดยาแฝดนะครับหรือคนที่โดนของมาหรือโดนสิ่งไม่ดีติดตัวมาสามารถอาราธนาเนี่ยเอาคนในน้ำหรือจุ่มน้ำนะครับอาบน้ำหรือดื่มกินได้เพื่อถอนของนะเมตตามหานิยมค้าขายก็ได้เช่นกันนะครับมีอำนาจสัตว์บกสัตว์น้ำเกรงกลัวนะครับหมายถึงว่าสัตว์มีพิษทั้งหลายเกรงกลัวป้องกันภัยให้กับตัวเองได้เนาะครับครั้งหนึ่งนะครับที่หลวงปู่สนิทเนี่ยร่ำเรียนวิชากับหลวงปู่เสงอยู่เนี่ยนะครับหลวงปู่เสงท่านได้หยิบนะครับพาหลวงปู่สนิทไปที่ริมน้ำแล้วท่านก็หยิบจระเข้ออกมาจากย่ามของท่านแล้วท่านก็ทำการโยนลงน้ำ นะครับจระเข้ที่หลวงปู่เสงโยนลงน้ำเนี่ยนะครับทั้งหมด4ตัวเนี่ยมีเนื้อทองหลาง2ตัวนะครับมีหินแกะ1ตัวและไม้คูณ1ตัวพอโยนลงน้ำแล้วจระเข้ตรงนั้นกลายเป็นจระเข้ตัวใหญ่ นะครับและแต่ว่าพอท่านเอามือตบริมตลิ่งนะครับเอามือแตะริมตลิ่งเนี่ยจระเข้ก็จะว่ายกลับมา แล้วกลับสู่สภาพเดิมแต่ว่ากลับมาแค่3ตัวนะครับกลับมาแค่3ตัวเท่านั้นอีก1ตัวเนี่ย ไม่ได้กลับมานะครับอีก1ตัวไม่ได้กลับมาดังนั้นเนี่ย ในทั้งหมดเนี่ยนะครับจระเข้อาคมนะพอครบ7วันเนี่ยก็จะกลับสู่สภาพเดิมเองนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้เขาบอกว่าการที่ทุกคนได้เห็นจระเข้เมื่อสักครู่นี้ที่ลงน้ำไปแล้วเนี่ยนะครับบอกว่าใครได้เห็นจะโชคดีนะครับและเราจะบอกว่า นอนอยู่นานมากๆหลังที่เราเข้ามาพอเราเข้ามาเหมือนกวนเขาเนาะหนีลงน้ำไปเลยนะครับโอเคถ้าเอาเป็นว่าทุกคนได้เห็นแล้วก็แปลว่าโชคดีแล้วนะครับคลิปนี้ส่วนพื้นที่เราอยู่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ในการเป็นบ่อน้ำมนต์ของหลวงปู่สนิทในอดีตนะครับถ้าจะทำการอาบน้ำมนต์ให้กับคนที่ถอนของหรือมีของเนี่ยที่นี่นะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ในส่วนของพิพิธภัณฑ์ที่เก็บวัตถุมงคลนะครับรุ่นแรกของหลวงพ่อสนิทนะครับจะเป็นพระต่างๆที่ท่านเก็บสะสมไว้นะครับวัตถุมงคลที่หลวงพ่อสนิทท่านได้สร้างเนี่ยที่มีชื่อเสียงก็จะมีจระเข้โทนนะครับพญาเต่าเรือนพระสมเด็จนกสาริกาแล้วก็สะดือหนุมานนะครับวัตถุมงคลเหล่านี้หลวงพ่อท่านจัดสร้างเนี่ยนะครับก็เพราะว่า ในอดีตนะครับทำไมถ้าคุณมีคำถามว่าทำไมท่านถึงได้สร้างพญาเต่าเรือนกับจระเข้ใช่ไหมในชาติหนึ่งของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะครับท่านได้บำเพ็ญบารมีท่านเกิดเป็นพญาเต่าเรือนกับพญากุมพีคือจระเข้เนาะแล้วก็บำเพ็ญบารมีครับ หลายหลายกับหลายกัปมากๆนะครับเลย28พุทธองค์นะครับเลยพระเจ้า500ชาติไปอีกนะครับเพื่อที่จะได้เกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังนั้นก็เลยเอา สัตว์สองสิ่งนี้นะครับที่พระพุทธเจ้าเคยเกิดและบำเพ็ญบารมีเนี่ยมาทำเป็นวัตถุมงคลให้ทุกคนได้บูชากันนะครับเอหิเอหิการโภชนา วิการโภชนาอาคัจฉยะ อาคชาหิปิยังมะมาสมาคตัง สำหรับจระเข้ที่หลวงปู่สนิทท่านได้จัดสร้างองค์เล็กๆองค์แรกมีตัวอย่างให้เราดูตรงนี้ด้วยนะครับแต่บอกก่อนอื่นบอกก่อนนะว่าไม่ใช่ว่าเห็นแล้วอยากได้ตามหากันวุ่นวายอย่างนั้นไม่ใช่นะครับแค่คุณตั้งจิตอธิษฐานปรารถนาขอพรผ่านคลิปก็ได้พรจากท่านแล้วไม่จำเป็นต้องไปตามหาให้เดือดร้อนตัวเองและคนอื่นบอกก่อนนะไม่อยากให้คลิปนี้เป็นการลุ่มหลงมัวเมาหรือนำพาคนมาซื้อตามหาวัตถุมงคลแล้วตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพต่างๆไม่เอานะครับ แค่รู้ว่าท่านทำท่านสร้างเพื่ออะไรมีที่มายังไงแล้วคนถึงเอาไปเนี่ยวัตถุมงคลของท่านเนี่ยใครทำไม่ดี ก็เหมือนเอาเศษดินเศษหินติดตัวแต่ถ้าคุณทำดีต่อให้คุณไม่มีสิ่งนี้อยู่กับตัวท่านก็เยียวยารักษาคุณหรือท่านก็ให้พรคุณอยู่แล้วดังนั้นจงอย่าเป็นเหยื่อของใครนะครับถ้าสมมติว่าอยากตามหาจระเข้ตรงนี้อาจารย์พูดแล้วอยากได้อยากไปตามหาอย่านะครับมันอาจจะเป็นตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้ถ้าอยากมาเห็นด้วยตัวเองอยากมาสักการะก็เดินทางมาที่วัดลำบัวลอยแห่งนี้มาสักการะมาขอพรตรงนี้ได้นะครับเป็นแบบนี้ดีกว่าเนาะ สำหรับสิ่งก่อสร้างที่เป็นเหมือนแบบประธานของวัดลำบัวลอยแห่งนี้ก็เป็นพระพุทธรูปปางเปิดโลกตรงนี้นะครับสร้างมานานมากแล้วนะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็นบันไดนาคขึ้นไปนะครับแล้วก็จะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ด้านบนเนาะพระพุทธรูปเปิดโลกเนี่ยนะครับก็คือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะครับในช่วงเข้าพรรษาหรือในพรรษาเนี่ยนะครับท่านเสด็จขึ้นไปโปรดพระมารดาของท่านที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับพอครบพรรษา3 เดือนท่านก็ลงมานะครับมาเปิดโลกนะครับเทวโลกมนุษย์โลกและยมโลกให้เห็นซึ่งกันและกันทั้งหมดนะครับซึ่งเป็นการที่ลงมาประทานพรหรือลงมาเปิดโลกให้กับทุกคนดังนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้หรือการสร้างพระพุทธรูปปางเปิดโลกตรงนี้นะครับมีเขาเรียกอะไรเป็นมีพุทธคุณหรือมีบารมีของพระพุทธเจ้าเป็นที่ตั้งใครที่ได้มาสักการะมากราบไหว้บูชาก็เป็นมงคลชีวิตมากๆนะครับจะมีท้าวจตุโลกบาลโดยรอบเราไปไหว้ขอพรขอโชคขอลาภเปิดทรัพย์ของเรากันด้วยนะครับไปครับ นอกจากจระเข้โทนที่เป็นวัตถุมงคลที่เป็นองค์เล็กๆที่หลวงพ่อได้ทำในวิชาความรู้ที่ท่านไปตามหาและไปเรียนรู้มาแล้วเนี่ยยังมีจระเข้โทนที่เป็นตัวตนจริงๆที่หลวงพ่อได้เลี้ยงเอาไว้นะครับจระเข้ตนนี้เนี่ยจระเข้โทนตนนี้พอหลวงพ่อได้มรณภาพไปนะครับจระเข้ตนนี้นะครับก็นอนตายนิ่งตามหลวงพ่อไปเลยนะครับโดยที่ไม่ได้ทิ้งห่างกันมากนะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป ดูนะครับจระเข้โทนตนนี้ที่สตาร์ฟไว้นะครับแล้วนะครับที่นี่นะมีความเชื่อกันว่าใครที่ได้มากราบหรือมาขอพรจระเข้โทนเนี่ยมี คนคิดร้ายศัตรูใครก็แล้วแต่ที่ทำร้ายคุณหรือนะครับหรือนะเป็นเรื่องของโชคลาภและแคล้วคลาดปลอดภัยต่างๆเนี่ยเป็นพุทธคุณของจระเข้ตนนี้เลยนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราขอพรกันไปครับ โอเคครับ ทุกคนเราใช้พื้นที่ของตรงที่มีจระเข้ที่หลวงพ่อสิงห์ท่านได้เลี้ยงเอาไว้นะครับแล้วพอท่านมรณภาพไปไม่เท่าไหร่เนี่ยจระเข้ตัวนี้ก็เสียชีวิตตามท่านไปนะครับโอเคเราจะขอใช้พลังงานตรงนี้เราขอใช้พื้นที่ตรงนี้ในการสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เนี่ยอยากให้เราสื่อสารหรือพูดหรือบอกอะไรกับคุณที่ได้มาฟังทั้ง3กองนะครับก่อนที่เราจะมาเปิดไพ่กันเนี่ยเราจะเสี่ยงเซียมซีหยิบเซียมซีของแต่ละกองขึ้นมาให้แล้วเราจะอ่านให้ในตอนสุดท้ายนะครับ กองที่1นะครับหมายเลข24กองที่2นะครับหมายเลข1กองที่3นะครับหมายเลข2นะโอเค เดี๋ยวเราจะอ่าน CMC ให้ในตอนสุดท้ายของแต่ละกองนะครับตอนนี้ให้ทุกคนเลือกกองไพ่ที่ทุกคนชอบหรือเลือกจากตัวเลขที่ชอบก็ได้นะครับเลือกเลยครับ โอเคสวัสดีครับชาวกองแรกหรือคนที่เลือกไพ่ รอยนะครับ สำหรับนี้นะสำหรับไพ่ที่เราอ่านในวันฮอลโลวีนนะครับ ขออนุญาตเช็คนะครับว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่อยากให้เราสื่อสารอะไรกับคุณเนาะ เราจะไม่เช็คพลังงานตัวตนของคุณนะครับเราจะเช็คเลยว่าท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณกับ10ใบนะครับ5เหรียญ10ถ้วย โอเค มันเป็นคำที่เราได้ยินจาก2ใบแรกที่เราเปิดแล้วเราได้ยินนะ ไม่ต้องห่วง ไม่ว่าเผชิญอุปสรรคปัญหาอะไรในชีวิตตอนนี้อยู่เราจะปกป้องคุณเอง มันเป็นคำพูดนี้ คือคนกองนี้ อะไรที่ตัวตนของคุณได้ไพ่5เหรียญตอนนี้ คุณอาจจะเป็นคนที่ประสบปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายหนี้สินหรือคนที่เขาคิดไม่ดีกับคุณแล้วเขาก็มองคุณไม่ดีบางอย่างอยู่แต่ถ้าคุณได้มารับชมคลิปนี้แล้วอะใครที่โดนทำร้ายเรื่องอะไรก็แล้วแต่ความถูกต้องจะเข้ามาในชีวิตของคุณแทนที่ความเจ็บปวด Justice กับ Queen of Cups จะมีคนที่มาดูแลรักษาหัวใจคุณจะเป็นคนที่เขาให้ข้อเสนอที่ดีกับคุณโดยเฉพาะความสมบูรณ์ในชีวิตของคุณเองนะครับคนกองนี้นะ ตอนนี้สิ่งที่ไพ่บอกคุณแล้วท่านบอกคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณก็คือไม่ต้องพยายาม ถ้าขยับมากไปแล้วจะมีปัญหาให้อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเองแล้วทุกอย่างจะดีเองให้นิ่งที่สุดทุกอย่างจะดีเองเพราะว่าความถูกต้องยังไงก็ถูกต้องความถูกใจจะหายไปความถูกต้องจะเข้ามาแทนที่ไม่ว่าเรื่องอะไรนะครับ The Fool กับไพ่5เหรียญ ปล่อยผ่านอะไรบางอย่างที่คุณไม่สามารถ control มันได้หรือจะควบคุมมันได้ถ้าคุณเคยถูกเอารัดเอาเปรียบอะไรจากใครก็แล้วแต่นะครับปล่อยไปก่อนสุดท้ายแล้วถ้าคุณปล่อยได้ความสุขจะเกิดที่ตัวคุณก่อนพอความสุขเกิดขึ้นที่ตัวคุณเป็น10ถ้วยกับ9ถ้วยปุ๊บจะมีคนที่เขาเห็นค่าในตัวคุณมากขึ้นหมายความว่าคุณไม่ต้องไปโฟกัสว่าใครจะคิดร้ายหรือมองไม่ดีกับคุณแต่ให้คุณเป็นตัวเองที่ดีและถูกต้องไม่ทำร้ายใครไว้อย่างนั้นแล้วไอ้ความดีของคุณในสิ่งที่คุณเป็นอยู่แล้วเนี่ยจะมีคนเห็นค่าแล้ว มารู้ว่าสิ่งที่คุณทำมันถูกต้องมันเป็นแบบนั้นจงทำตัวเองให้มีค่าแล้ววันใดวันหนึ่งความถูกต้องของคุณจะเข้ามาแล้วเรามองว่าไม่นานนะครับ10เหรียญ10ดาบกับไพ่ Queen of Cups เนี่ยTwo of Cups กับไพ่ Justice คนกองนี้ถ้าคุณโดนความรักที่มันไม่ถูกต้องหรือโดนทำลายความรู้สึกมาหลังจากนี้ใครที่ทำลายความรู้สึกคุณหรือรู้สึกว่าเอาใจไปจากคุณคุณจะได้รับอะไรที่เป็นสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่2ถ้วยขยาย Justice ความรักที่ถูกต้องความรักที่เหมาะควรคำขอโทษที่ไปคำขอโทษที่มาตามสิ่งที่ถูกต้องมันเป็นแบบนี้นะครับ10ถ้วย10ไม้กับไพ่ Queen of Cups เนี่ยมันแปลว่ามันจะมีการเยียวยาบาดแผลของคุณกับคนกองนี้นะครับไปสุดท้าย10ไม้กับ Knight of ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณแบกอะไรอยู่แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุขถ้าแบกอะไรอยู่ตอนนี้วางมันพอวางปุ๊บสิ่งดีๆจะเข้ามาแทนที่มันไม่ต้องกลัวว่าสิ่งที่วางไปมันจะไม่มีอะไรดีๆเข้ามาเมื่อโทษทีเมื่อคุณวาง เหมือนมือคุณไม่ว่างคนกองนี้นะเหมือนคุณกำอันนี้ไว้นี่ทุกข์ อันนี้สุข และพอคุณกำทุกข์ไว้ มือคุณมีแค่2มือคุณไม่สามารถไปจับสุขได้อีก เข้าใจไหมคนกองนี้ถ้าคุณปล่อยทุกข์ไปปุ๊บมือนี้ว่างคุณสามารถเลือกจะจับทุกข์หรือจับสุขได้เข้าใจใช่ไหมพูดไหมมันเป็นแบบนี้นะครับคนกองนี้ดังนั้นปล่อยความทุกข์ของคุณไปเพื่อเอามือที่ว่างไปจับความสุขในอนาคตของคุณซะอันนี้คือสิ่งที่เราสื่อสารกับคุณนะครับ ทีนี้มาดูเซมซีของคุณนะหมายเลข24นะครับ โอเค ใบที่14นี้ว่าช้าๆหน่อย จึงจะค่อยงามในความหวังคิดยับยั้งรอไปได้สมปองอย่าหุนหันฮึกเหิมนึกประมาทแม้นรอไว้เหมือนว่าได้ทองไม่มีภัยทั่วสิ้นถิ่นสถานโลกที่หนักจักหายไม่วายปราณถึงเป็นนานหายหนอจะขอทาย เรื่องราบยศมีจริงจะบอกให้ต่อนานไปคงจะสมอารมณ์หมายนะครับมันมีทุกอย่างรอคอยคุณในอนาคตกับ CMC ใบนี้กับเรื่องที่เราเล่ามันไปด้วยกันนะครับดังนั้นพลังงานตรงกันนะครับ ให้คุณปล่อยความทุกข์ของคุณไปความสำเร็จรอคอยคุณอยู่ความหวังก็ยังรอคอยคุณอยู่ดังนั้นคนกองนี้หลังจากนี้ไปชีวิตคุณจะเปลี่ยนนะครับมันมี10ถ้วยเกิดขึ้นแล้วมีไพ่10ดาบออกมาเนี่ยมันแปลว่าความสุขของคุณจะเข้ามา10ดาบของคุณจะมี Queen of Cups มีคนมาเห็นค่าในตัวคุณมากขึ้นเป็นคนที่ได้รับคำขอโทษหรือเป็นคนที่ได้รับแรงบันดาลใจที่ดีหลังจากนี้นะครับพลังงานเป็นแบบนี้นะเราขอมูฟไปกองที่2ชาวกองที่2นะครับหรือคนที่เลือกไพ่ สำหรับนี้นะครับลังทาร์ลอตหมายเลข1 CMC นะครับ มาดูกันว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับจะสื่อสารอะไรกับคุณนะเราขออ่านให้ฟัง Page of Swords ข่าวดี คำอธิษฐานตามความอธิษฐานตามแรงปรารถนาของคุณหรือข่าวดีจะเข้าหาคุณ10ไม้คนกองนี้นะคนเรามองว่าคุณอธิษฐานหนักมากเลยเป็นคนที่แบบสายมูตัวจริงอยู่กองนี้แน่ๆนะครับ10ไม้อธิษฐานหนักจริงหนักมากแต่มูลคุณเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นมากๆด้วยนะครับ แป๊บนึงนะครับขอเปิดให้ครบ10ใบก่อนนะ The Emperor นะครับกับไพ่ Page of Swords มันแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเหมือนแบบ พลังของพลังงานของจระเข้ ใหญ่ๆตัวใหญ่ๆองค์ใหญ่ๆอะไรแบบนี้นะครับจะเข้ามา support หรือดูแลคุณอยู่ภายหลังอยู่หลังคุณเสมอเพราะว่าไพ่คุณเนี่ยดูนะมีไพ่เด็กอยู่ด้านบนและมีไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้านล่างมันแปลว่าคุณได้รับการ support จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับ8ไม้กับไพ่ Queen of Cups นะมันจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องข้อเสนอหรือสิ่งที่คุณรอคอยบางอย่างมีใครรอคอยอะไรบางอย่างที่เป็นความรู้สึกดีๆหรือเป็นสิ่งที่ตัวเองคิดว่าถ้าเกิดขึ้นในชีวิตฉันจะมีความสุขมากๆสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่คุณจะได้รับจากความพยายามของคุณด้วยนะครับเพราะว่า Page of Swords เนี่ยจะต้องมีเหตุผลอย่างเดียวฟุ้งเฟ้อไม่ได้นะครับ ขอไพ่10ไม้กับ The World ถ้าคุณเคยอธิษฐานขอพรมาหนักมากที่นี่จะเป็นอีกที่หนึ่งที่คุณจะต้องรู้และต้องรู้สึกได้ว่า The World กับไพ่10ไม้10ไม้คือคำอธิษฐานหนักมากนะครับ มันแปลว่าคุณจะรู้ว่าการอธิษฐานขอพรที่นี่ชีวิตคุณจะเปลี่ยน The World เห็นไหมมีการเปลี่ยนผ่านชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงมาดูต่อ ขอ The Moon ครับ The Hangman กับ The Moon สิ่งที่คุณคิดมาเสมอและเชื่อมาเสมอคุณเชื่อในเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นมากๆแล้วคุณก็ยึดติดกับเรื่องนี้มากๆและมาดูว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับไพ่สุดท้ายคือ1ดาบขอไพ่ขยาย1ดาบครับ The Hermit นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เห็นไหมสติปัญญามันแปลว่าการที่คุณมูกับที่นี่หรือคุณดูกับเราตรงเนี้ยสิ่งที่คุณได้รับกลับไปหลังจากที่คุณมูนะอันดับแรกคือสติก่อน คุณได้สติปัญญาได้การทบทวนตัวเองได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปดูแลคุณถึงตัวเลยนะคนกองนี้เพราะว่า The Emperor ใบแรกมันแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีฐานใหญ่ๆนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังอำนาจของการปกป้องหรือการดูแล คนกองนี้คุณได้รับการดูแลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่อย่างเต็มที่มากๆนะครับเราขอเปิดให้3ใบแล้วกันนะกับไพ่ของคุณกับกองที่2ถ้าคุณเคยโดนเอารัดเอาเปรียบหรือโดนทำร้ายความรู้สึก3ดาบหรือถูกกระทำย่ำยีหัวใจนะครับมันจะมีการ เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น2เหรียญเป็น3ถ้วยคุณดูนะ3ดาบที่เกิดขึ้นจะเปลี่ยนเป็น3ถ้วย การทำลายจิตใจคุณหรือความรู้สึกที่เจ็บปวดของคุณมันจะได้รับการเยียวยา3กับ3ได้รับการเยียวยาทุกดาบที่คุณโดนแทงนะครับประมาณนี้เลยนะโอเคทีนี้มาดูกับ CMC หมายเลข1นะครับ CMC เบอร์ที่1นะครับ เบอร์1พยากรณ์สุนทรเฉลยด้วยกุศลบุญสร้างปางก่อนมีจะน้อมนำให้สบายและเบิกบานท่านจะมีถิ่นฐานบ้านตัวเองท่านจะมียศศักดิ์สิ่งห้อมพร้อมสมาน ทั้งข้าทาสทรัพย์สินสลึงคารทุกที่วาราตรีสุขนี้ไม่มีคลาย จะมิวาย สุขทราบอาบสวง เอ่ยนะครับเสี่ยงได้ใบนี้ประเสริฐนักแลนะครับดังนั้นเราบอกแล้วนะครับคุณได้รับการเยียวยาเก็บเต็มทุกเม็ดจากการดูคลิปนี้และการอธิษฐานจิตของคุณในคลิปนี้ดังนั้นเราเชื่ออย่างเลยแล้วครับว่าไพ่กับ CMC มันลิงก์กันแม้กระทั่งกองนี้ก็เหมือนกันเราบอกแล้วคุณได้รับการปกป้องดูแลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วใบนี้ก็บอกว่าเบอร์1คนได้ไพ่คนได้คนกองนี้ประเสริฐนักแลนะครับดังนั้นมันตรงกันนะเราขอมุฟไปกองที่3ครับ สวัสดีครับคนที่เลือกกองที่3หรือคนที่เลือกไพ่ Heaven and Earth Tarot สำหรับนี้นะครับหรือ CMC เบอร์2นะโอเคอ่ะมาดูกันนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่อยากให้เราสื่อสารอะไรกับคุณและพูดอะไรกับคนที่ได้มาฟังคลิปนี้นะครับ ขอ10ใบ The Strength ความเข้มแข็งของคุณการได้รับการปกป้องดูแลเห็นไหมครับมันมีความต่างระหว่างมนุษย์กับสัตว์ที่เป็นสิงโตในที่นี้คือจระเข้ที่เรามามูกันวันนี้นะครับดังนั้นเนี่ยที่คุณอธิษฐานและที่คุณอาบน้ำ เรามองว่าตอนที่เราล้างอาบน้ำจระเข้คนกองนี้ตั้งใจมากๆแล้วคุณก็อธิษฐานจิตไปด้วยแล้วมาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจระเข้ที่เนี่ย หรือครูบาอาจารย์ที่เนี่ยอยากบอกอะไรคุณอีก 6 ดาบ รอคอยนิดนึง ให้คุณรอคอยนิดนึงตอนนี้อย่าพยายามขยับถ้าคิดว่ามันจะมีปัญหานะครับให้6ดาบขึ้น The High Priestess เชื่ออย่างหนึ่งนะเชื่ออย่างหนึ่งว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวเอง คนกองนี้ต้องเอาความเชื่อเป็นที่ตั้ง ต้องยึดมั่นและเชื่อว่าตัวเองแข็งแกร่งและตัวเองดีและจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวเองมันต้องเป็นพลังงานที่คุณดึงพลังงานเหล่านั้นกลับมาให้คุณเองด้วย9ดาบเพราะพลังงานคุณไม่ดีคุณเป็น9ดาบคุณกังวลมากเกินไปคุณเครียดมากเกินไปเหมือนคุณแบบเป็นความรู้สึกของคนที่มูอาจจะมูมาหลายที่หรือคิดหรือแบบ เป็นคนที่ใช้ความคิดกับเรื่องที่มันแบบ มันผ่านไปแล้วมันจากมาแล้วไม่ยอมปล่อยอะไรแบบนี้นะครับ อ่ะคุณดูนะ โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับจะประทานให้กับคุณ The Strength กับ10เหรียญมันแปลว่าคุณจะได้โชคใหญ่มีความมั่นคงในชีวิตมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นจากการที่คุณมา อันนี้เป็นการแนะนำส่วนตัวเนาะคนกองนี้เรามองว่าถ้าคุณได้มาบูชา จระเข้คุณจะมีเงินมีโชคมีลาภมาเองเพราะไพ่10เหรียญขึ้นนะครับมันมาติดกัน แปลว่าการที่คุณมีสิ่งนี้หรือมีตรงนี้มันจะทำให้คุณมีเงินมากขึ้นนะครับขอไพ่6ดาบ ขยายไพ่6ดาบให้เราหน่อย6ดาบกับ The World มันแปลว่าการรอคอยของคุณมันจะมีความสมบูรณ์มากขึ้นแต่ว่าความสมบูรณ์ตรงนั้นเนี่ยมันจะต้องมาจากการที่ว่า คือไม่รู้นะแต่กองอื่นอ่ะเราไม่พูดแต่กองนี้เรามองว่าคุณ ตัวคุณกับคนที่เข้ามาเลือกกองนี้คุณฉลกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เนี่ยฉลกกับจระเข้โทนะพูดตรงๆ ถ้าคุณได้ไปมันจะสามารถเปลี่ยนผ่านชีวิตคุณได้มันจะสามารถชีวิตที่คุณมีอุปสรรคปัญหามันไปต่อได้มันเป็นแบบนี้มันชัดอยู่กองเดียวนะครับขอไพ่ The High Priestess หน่อย The Magician มันแปลว่า คนกองนี้เหมือนแบบเหมือนคืออย่างนี้นะคนเราคนหนึ่งเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราไปบูชาเนี่ยหรือเราไปกราบไหว้บางทีเราไม่รู้ว่าเราโฉลกกับสิ่งไหนใช่ไหมมันจะ work ไม่ work ใช่ไหมแต่คนมาเลือกกองนี้คุณ work กับตรงนี้คุณ work กับที่นี่ The Magician กับ The High Priestess มันแปลว่าสิ่งที่มองไม่เห็นช่วยเหลือคุณได้และประทานพรให้คุณได้แล้วคุณมีแล้วคุณเหมือนมีพลัง มี sixth sense ของคุณเองที่สามารถจะเลือกสิ่งที่ดีได้เองอ่ะมันเป็นแบบนั้นขอไพ่ King of Cups หน่อย King of Wands นะครับ9ดาบกับไพ่ The Hermit สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นอีกแล้วนะครับ มันแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่หรือเป็นกองเดียวที่เราพูดแล้วว่าคุณโฉลกมากๆกับที่นี่ ท่านสามารถชี้นำคุณได้จากความเครียดคุณ9ดาบกับ The High แบบเนี่ยแสงสว่างที่มาจากความเครียดมันแปลว่าท่านสามารถปลดล็อกปลดความเครียดปลดทุกอย่างให้คุณได้เลยอ่ะเหมือนขจัดปัญหาอุปสรรคให้คุณได้ด้วยอ่ะปราบศัตรูให้คุณได้จริงๆอ่ะดังนั้นคนกองนี้ถ้าคุณมีศัตรูนะถ้าคุณอธิษฐานจิตมา แต่เราไม่อยากให้คุณอธิษฐานคนกองนี้เรารู้สึกว่าคุณต้องมาถ้าคุณมีโอกาสคุณต้องมาคนกองนี้นะแม้จะเป็นการที่เดินทางไกลหน่อยเพราะคนกองนี้ส่วนมากอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลเพราะไพ่6ดาบขึ้นนะครับถ้ามีโอกาสได้มาเราอยากให้คุณได้มาพูดอย่างนี้แล้วกันเพราะว่าดวงคุณจะเปลี่ยนชีวิตคุณจะพลิก จากการที่คุณได้ศรัทธาแล้วได้มามูตรงนี้นะครับอ่ะเราขออนุญาตอ่าน CMC ของคุณนะเบอร์2เนาะ โอเค อ่ะ คือ CMC มันเก่ามากมันอาจจะหยิบยากนิดนึงแต่เราจะพยายามอ่านนะครับ ฟังนะครับเบอร์2นะ ต้องกันเหมือนจันฉายเห็นไหม คุณมันลิงก์กับหน้าไพ่อ่ะต้องกันเหมือนจันฉายเปรียบกับต้นพฤกษาคราที่ตายแล้วกลับกลายได้เป็นเหมือนเช่นเดิมต้องน้ำค้างลมโชยลำเพยเสริม จงสมจิตสมปองทำนองความใบนี้ถามคนไข้ว่าได้คลายถามลูกหนี้พวกพ้องว่าต้องพบถามถึงคู่รู้จบไม่สมหมายถามหาราบว่าดีเหมือนพาทีทายนะครับคือเราบอกแล้วว่าคุณเข้ากับที่นี่ที่สุดถ้าคุณมีโอกาสได้มาถ้าคุณเลือกกองนี้แล้วคำแรกของไพ่ของ CMC อันนี้คือต้องกันเหมือนจันฉายนะครับเราบอกแล้วว่า คุณเป็นกองเดียวที่คุณมาแล้วคุณจะฉลุมากๆดวงคุณจะพลิกชีวิตคุณจะพลิกดังนั้นถ้าคุณมีปัญหาอุปสรรคในชีวิตนะครับชาวกองที่3แนะนำให้มาด้วยตัวเองจะดีมากๆเนาะ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบการพามูของช่อง Answer Tarot ของเรานะครับทุกๆ ครั้งที่ผมมีการพามูเดินทางไปถ่ายทำเนี่ยเราจะมีการประกาศแจ้งในกลุ่มนะครับเพื่อให้ทุกคนได้ร่วมบุญในการค่าน้ำมันค่าเดินทางเพื่อเป็นการบอกบุญกับทุกคนในการที่เราพาไปมูในทุกๆที่นะครับดังนั้นถ้าใครสนใจหรืออยากเป็นสะพานบุญนะครับเราทิ้งเลขบัญชีเอาไว้ให้ใต้คลิปอนุโมทนาบุญนะครับกับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ